รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการกีฬาดีสัปดาห์นี้มีข่าวสารที่จะมาอัปเดต และเรื่องราวสุด special ทั้งไทยและเทศที่จะมาบอกเล่าให้แฟนๆ ได้รับชมกันครับ สมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทย ได้ครบ 42 เยาวชนไทย ลุยศึกจูเนียร์เวิลด์ที่สหรัฐอเมริกา สายสุนีไร้เทียมทาน กระชากแชมป์โลกที่ 2 ดาบฟลอย ศึกเวิลด์คัพที่บราซิลฟีฟ่าพลัสเปิดตัวเอาใจแฟนบอลสามารถเข้าถึงการแข่งขันฟุตบอลแบบสดๆ จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้กีฬาดีจัดให้ครับ กีฬาดี Special สนับสนุนโดย การแข่งขันวีลแชร์ฟันดาบชิงแชมป์โลก 2022 รายการ Wheelchair Fencing World Cup 2022 ที่เมืองเซาเปาโล ประเทศบราซิล แววสายสุนีจนะ นักวีลแชร์ฟันดาบสาวพาราไทย วัย 47 ปี ชาวจังหวัดเชียงใหม่ โชว์ฟอร์มสมราคาเบอร์หนึ่งโลกอีกครั้ง ด้วยการกระชากแชมป์โลกประเภทฟอยล์บุคคลหญิง คลาส B ซึ่งเป็นแชมป์โลกที่ 2 ของนักดาบสาวจอมเก่าทีมชาติไทย หลังจากเมื่อสายสุนีเพิ่งจะคว้าแชมป์โลกประเภทดาบเอเป้บุคคลหญิงคลาส B มาครอง โดยแววสายสุนีจนะแข่งขันประเภทฟลอยล์บุคคลหญิงคลาส B รอบ 16 คนสุดท้าย ชนะบาย รอบ 8 คนสุดท้าย สายสุนีเอาชนะสเตฟานีครัวมารามจากฝรั่งเศส 15-5 คะแนน เข้าสู่รอบรองชนะเลิศ และไปเอาชนะโชฮุนฮยุนจากเกาหลีใต้ 15-0 คะแนน จากนั้นในรอบชิงชนะเลิศ สายสุนีอย่างไร้เทียมทาน ไล่แทงเอาชนะไอมาเคสซูเรียนนีจากจอร์เจีย 15-11 คะแนน ส่งผลให้สายสุนีผงาดครองแชมป์โลกที่ 2 ของตัวเองอย่างยิ่งใหญ่ ส่วนอีก 3 เหรียญทองแดงได้จากสายสุนีเช่นกันครับ ในประเภทดาบเซเบอร์ บุคคลหญิงคลาส B ประเภทดาบเซเบอร์บุคคลชายคลาส A บุญสิริสนิทหมื่นวัย และประเภทเซเบอร์บุคคลชายคลาส B ต้อมพิพัฒน์ทองจะโปะนักวีลแชร์ฟันดาบไทยรวมพลังคว้าเพิ่มอีก2เหรียญทองแดงเริ่มจากประเภทดาบเซเบอร์ทีมหญิงนักกีฬาประกอบไปด้วยสายสุนีจนะเดือนนาคประสิทธิ์ทิติรัตน์เพ็งประสิทธิ์พงศ์รอบก่อนรองชนะเลิศชนะเกาหลีใต้ 45-38 คะแนนมาถึงรอบรองชนะเลิศทีมไทยแพ้จอร์เจีย 10-45 คะแนนคว้าเหรียญทองแดงไปครองส่วนจอร์เจียหลุดเข้าไปคว้าเหรียญทองด้วยการเอาชนะอิตาลีในรอบชิงชนะเลิศขาดลอย 45-26 คะแนนส่วนเหรียญทองแดงอีก1เหรียญของทีมวีลแชร์ฟันดาบไทยได้มาจากประเภททีมฟลอยผสมโดยรอบก่อนรองชนะเลิศทีมไทยได้ชนะบายเข้าสู่รอบตัดเชือกมาพ่ายทีมชาติบราซิล 18-20 แต้มปิดฉากวีลแชร์ฟันดาบไทย2ทอง5ทองแดงในศึกเวิลด์คัพที่บราซิล
ขอบคุณที่ส่งกำลังใจให้พวกเราตั้งแต่แรกค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่มานะคะ ตอนนี้กำลังใจก็เต็มร้อยนะคะ ก็ขอบคุณแรงใจแรงเชียร์จากประเทศเรานะคะ ว่าในที่สุดสายสุนีก็ทำได้ สายสุนีได้เหรียญทองแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทยได้ 42 นักกอล์ฟเยาวชนเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟเยาวชนนานาชาติในรายการ IMG Junior World Golf Championship และ FCG Callaway World Championship ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อย สมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทยร่วมกับสิงห์คอร์ปอเรชั่นจัดการแข่งขันกอล์ฟเยาวชนเพื่อคัดตัวแทนเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศสหรัฐอเมริกากับ2รายการการแข่งขันระดับนานาชาติรายการ IMG Junior World Golf Championship ระหว่างวันที่ 11-15 กรกฎาคมและรายการ SCG Callaway World Championship ระหว่างวันที่ 18-20 กรกฎาคมนี้โดยทั้ง2รายการจะแข่งขันใน 12 สนามระดับ Championship Course ในรัฐแคลิฟอร์เนียได้ 42 นักกอล์ฟเยาวชนเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันหลังจบการแข่งขันรอบคัดเลือกในรายการ TGA สิงห์ Junior Golf Championship Class A B ที่สนาม Royal Hill Golf Resort and Spa พา 71 จังหวัดนครนายก โดยแบ่งออกเป็น 2 รุ่นชายหญิง คลาส A อายุ 15-18 ปี และคลาส B อายุ 13-14 ปี เพื่อคัดนักกอล์ฟผลงานดีรับสิทธิ์เข้าไปร่วมการแข่งขันในปีนี้ แข่งขันภายใต้กฎกติกาของ R&A ในรูปแบบ Stroke Play Gross Score 4 วัน 72 หลุม จบการแข่งขันรอบสุดท้ายผลปรากฏว่าคลาส A อายุ 15-18 ปี อชิระชุมชัยเวชคว้าแชมป์ในรุ่นนี้ไปครอง หลังเอาชนะเพย์ออฟกับพลัดพล วิบูลย์วิริยสกุล หลังทั้งคู่ทำสกอร์มาเท่ากันที่ 9 โอเวอร์พาร์ 293 ขณะที่คลาส B อายุ 13-14 ปี ปรินสารสมุทรเข้ามาในอันดับหนึ่งหลังจากที่เอาชนะระพันพล เลเบโต อาลาสโกเมส ในการดวลเพย์ออฟเช่นกัน หลังทั้งคู่สกอร์รวมมาเสมอกันที่ 16 โอเวอร์พาร์ 300 ประเภทหญิงในคลาส A พิมพิสารับรอง คว้าอันดับหนึ่งด้วยผลงานรวม 4 โอเวอร์พาร์ 288 ขณะที่คลาส B หญิง แชมป์เป็นของปริม ปาสนคร จากผลงาน 8 โอเวอร์พาร์ 292 สำหรับการแข่งขันรายการต่อไปของสมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทย จะเป็นรายการสิงห์ไทยแลนด์อเมเจอร์แมตช์เพลย์แชมเปี้ยนชิพ 2022 ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 เมษายนนี้ ณ สนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์กอล์ฟรีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดนครนายกครับ
รู้สึกภูมิใจค่ะ เพราะว่าก็ฝึกซ้อมมาอย่างหนักเหมือนกันนะคะ ก็ รู้สึกดีใจ โดยรวมก็ รู้ว่าต้องตียังไงอะค่ะ เพราะว่าสนามนี้ต้องวางแผนใช่ไหมคะก็ ตีตามแผนที่วางไว้ตอนซ้อม วางแผนว่ามันจะมีบางหลุมที่ทำเบอร์ดี้ได้หรือบางหลุมที่ต้อง save par ก็ วางแผนแบบนั้นอยากขอบคุณพ่อแม่แล้วก็โปรแล้วก็ สิงห์คอร์ปอเรชั่นค่ะที่ แล้วก็แมตช์การแข่งขันที่จัดราย
สปีดเวย์ สนับสนุนโดย มาร์ค มาเกรส แชมป์โลก 8 สมัย จากเรปโซฮอนด้าที่เพิ่ง comeback ลงสนามอีกครั้ง หลังไม่ได้ลงแข่งขัน 2 สนาม แต่ยังไว้ลายสร้างผลงานระดับมาสเตอร์ ด้วยการสวมบทนักไล่ล่า แซงคู่แข่ง 18 คัน จากท้ายแถว ทะยานคว้าอันดับ 6 ในศึก MotoGP สนาม 4 กรังปรีออฟดิอเมริกา ส่วนทีมเมทโปรเอสปาโกโล คว้าอันดับที่ 13 ส่วนเจ้าก้องสมเกียรติจันทรา นักบิดไทยจากโครงการ Honda Race to the Dream ที่เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตเมืองไทย ด้วยผลงานสุดร้อนแรง ขึ้นโพเดียม 2 สนามติดต่อกันในรุ่นโมโต2 ลงบิดสนาม 4 ที่รัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกา ออกสตาร์ทจาก grid ที่ 17 ทะยานขึ้นมาถึงที่อันดับ 9 ในรอบแรก แต่รถดันไปเกี่ยวกับแซมเวิลด์นักบิดชาวอังกฤษล้มตั้งแต่รอบแรกทำให้พลาดการเก็บแต้มอย่างน่าเสียดาย แต่ทว่าคะแนนยังคงรั้งอันดับ 5 บนตารางของแชมเปี้ยนชิพมีทั้งสิ้น 45 คะแนน ตามหลังจ่าฝูงเซเลติโน เวติ นักบิดชาวอิตาเลียน 25 คะแนน สนามถัดไปรายการโปรตุกีสกลางปีในวันที่ 22-24 เมษายนนี้ ที่สนามอัลกาฟอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศโปรตุเกส หวังให้เจ้าก้องคืนฟอร์มเก่ง ยึดโพเดียมได้อีกครั้ง สปอร์ตอัปเดต ฟีฟ่าพลัสเปิดตัวเอาใจแฟนบอล โดยแฟนบอลสามารถเข้าถึงการแข่งขันฟุตบอลแบบสดๆ รวมถึงเกมแบบ interactive ข่าวสาร ข้อมูลการแข่งขัน คอนเทนต์วิดีโอแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลชายและฟุตบอลหญิงทั่วโลกและอีกมากมาย โดยฟีฟ่าถือเป็นสหพันธ์กีฬาแห่งแรกที่นำเสนอคอนเทนต์และการถ่ายทอดสดออนไลน์ที่ครอบคลุมเช่นนี้ให้แก่แฟนกีฬาทั่วโลก โดยตลอดปี 2022 นี้ FIFA Plus จะถ่ายทอดสดออนไลน์การแข่งขันฟุตบอลรวมกว่า 40,000 แมตช์จากสมาคมสมาชิก 100 แห่ง ภายใต้สหพันธ์ทั้งหมด 6 แห่ง ซึ่งรวมถึงการแข่งขันฟุตบอลหญิง 11,000 แมตช์ นอกจากนี้ FIFA Plus ยังถ่ายทอดสดจากลีกชั้นนำของยุโรปไปถึงการแข่งขันที่ไม่เคยถ่ายทอดมาก่อนจากทั่วโลก ทั้งฟุตบอลชาย ฟุตบอลหญิง และฟุตบอลเยาวชน โดยในเบื้องต้นจะมีการถ่ายทอดสดการแข่งขัน 1,400 แมตช์ต่อเดือน ยอร์เดนิส อูกัส กำปั้นชาวคิวบา ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน หลังจากเป็นฝ่ายแพ้ TKO ให้กับแอรอน สเปนจูเนียร์ กำปั้นชาวสหรัฐอเมริกา ในยกที่ 10 ที่สังเวียน AT&T รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา โดยนักชกวัย 35 ปีต้องเสียแชมป์สมาคมมวยโลกซูเปอร์ WBA ให้กับคู่ชกหลังกรรมการตัดสินใจให้แพทย์ขึ้นมาดูอาการถึง 2 ครั้ง เนื่องจากเจ้าตัวอยู่ในสภาพที่บอบช้ำ ใบหน้าบวมจนตาขวาปิดไม่สามารถมองเห็นได้ถนัด จนสุดท้ายแพทย์สนามต้องสั่งยุติการชก เนื่องจากเป็นอันตรายหากยังฝืนชกต่อไป ซึ่งแม้อูกัสจะพยายามประท้วงลอเรนซ์โคลกรรมการบนเวทีว่ายังสามารถสู้ต่อได้ แต่ก็ไม่เป็นผลก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีทำให้ไม่ได้อยู่ในห้องแถลงข่าวหลังเกม เนื่องจากแพทย์ลงความเห็นว่าดวงตาของเจ้าตัวนั้นบอบช้ำหนัก อย่างไรก็ตามล่าสุดภรรยาของเจ้าตัวได้โพสต์ภาพและชี้แจงว่าอาการของยอดกำปั้นชาวคิวบาไม่มีอะไรน่ากังวล หลังได้รับการตรวจอย่างละเอียดที่เหลือก็รอแค่ฟื้นฟูร่างกายและจิตใจเท่านั้น สำหรับยอร์เดนิส อูกัส กลายเป็นที่รู้จักหลังเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนน The Pac-Man แมนนี่ ปาเกียว ยอดนักชกชาวฟิลิปปินส์กระชากแชมป์โลก WBA มาครองได้สำเร็จ แต่สุดท้ายก็ต้องมาเสียแชมป์ให้กับเอรอน สเปนซ์จูเนียร์ในไฟต์นี้ การแข่งขันกีฬาซีเกม 2021 จะเปิดฉากการแข่งขันฟุตบอลกีฬาชนิดแรกตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคม ขณะที่พิธีเปิดการแข่งขันจะมีขึ้นในวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ โดยเบื้องต้นซีเกม 2021 จะเปิดให้แฟนกีฬาสามารถเข้าชมการแข่งขันในสนามได้ ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขเวียดนามได้ยืนยันแนวทางการจัดการแข่งขันเบื้องต้น โดยระบุว่า ผู้ที่จะเข้าชมการแข่งขันซีเกม 2021 ที่ประเทศเวียดนามนั้น ไม่จำเป็นต้องแสดงผลการทดสอบโควิด -19 ก่อนเข้าชมการแข่งขัน ขณะที่สัดส่วนของผู้เข้าชมการแข่งขันนั้นขึ้นอยู่กับมาตรฐานสาธารณสุขของแต่ละพื้นที่ ส่วนนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ผู้ตัดสินที่จะร่วมเดินทางมาแข่งขันในซีเกมครั้งนี้ จะต้องมีใบรับรองการทดสอบ RT-PCR ในระยะ 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทางเข้าสู่ประเทศเวียดนาม สำหรับซีเกม 2021 จะจัดขึ้นที่ฮานอยเป็นเมืองหลัก และอีก 11 เมืองใกล้เคียง โดยชิงชัย 526 เหรียญทอง จาก 40 ชนิดกีฬา